โอเค เปิดเลยแล้วกัน เฮ้ย โอ้นึกว่าลาอู เฮ้ยตอเลสว่ะ เฮ้ย ไป ไปฟ้าร้อยเก้าไอคอล วิ่งมา เฮ้ย โอ้โห อิตาลีข้ามเลยครับ ด้วยความที่ว่าเหอตอเรสไม่เคยเปิดได้เลย ก็เลยขึ้นบวกสี่มันซะ ต้องบอกตามตรงว่าผมไม่ได้เคยใช้ตอเรสเชลซีนะครับผม แล้วก็เคยใช้แค่ เอ็น ที จี ของ patch เก่า มา patch นี้ก็นับว่าเป็นการลองตอเรส ICON ครั้งแรกของ patch นี้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าปีอื่นๆเนี่ยมันจะเก่งหรือว่าแตกต่างกันยังไงนะ แต่ถ้าคุณอยากจะถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงสำหรับตอเรส ICON บวกสี่ patch นี้ก็ต้องบอกเลยว่ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะ ในเฉพาะเรื่องของ เอ ไอ หาช่อง แต่ถ้าเกิดจะให้เลือกระหว่างเอโต้ ICON และเฟอร์นันโดตอเรส ICON นั้น ผมมองว่าเอโต้ยังดูน่าใช้กว่า ยังดูอันตรายกว่าในจังหวะวิ่งทะลุช่อง มันซอยเร็ว มัน sprint เร็วมากนะ speed ต้นแล้วก็การไปกับบอลเนี่ยมันดูแบบว่ามันดูดีกว่าตอเรสหมดเลยอ่ะเออในเรื่องของการวิ่งนะเท่านั้นนะแต่ว่าตอเรสจะได้เรื่องรูปร่างและก็ first touch ลูกยากๆได้ดี มัน control บอลง่ายสำหรับเรื่องการจบสกอร์นั้นผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นตัวที่จบได้คมมากๆเลยทีเดียวนะในระดับ top tier นะครับมุมยากๆมุมแปลกๆก็ยิงได้เท้าซ้ายในกรอบก็ยังดูคมแถมเรื่องยิงไกลถ้าเป็นเท้าถนัดยิงด้วยลูกปั่นเนี่ยก็ถือว่ายิงได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ยิงไกลอยู่แล้วนะไอ้สองตัวนี้มันจะเป็นตัวที่วิ่งไปจบในกรอบซะมากกว่านะครับผมเอาละครับแล้วมาดูจังหวะนี้กันนิดนึงครับเอโต้ประสานงานกับตอเรสเนี่ยจ่ายให้กับกุลิตทางขวาและเลียดเข้าไป ซึ่งกุลิตตัวนี้ก็ตั้งขายอยู่นะไอ้ที่เปิดได้ในคลิปนั่นแหละนะตอนนี้ก็ตั้งขายอยู่สามแสนกว่ากะว่าถ้าขายออกเนี่ยจะมาตีตอเรสบวกห้านี่แหละ จังหวะนี้ก็จบซ้าย เบียดเสาได้เข้าไป ถ้าถามว่าทำไมพี่จอนขายครับตัวมันใช้งานไม่ใช่เหรอก็ต้องบอกเลยว่าก็มันก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ครับมันอาจจะเป็นตัวที่เก่งก็จริงนะแต่ว่า อยากได้ตังค์แบบไปซื้อตัวที่ชอบชอบเล่นดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ไม่ได้แข่งอะไรกับใครอยู่แล้วนะเล่นแรงก็อาจจะลำบากหน่อยแต่คงไม่เป็นไรเอออยากจะทำทีมอยากจะเอ่อ หาตัวที่แบบว่าชอบชอบ full team เล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าตอเรสเนี่ยมันมันอาจจะไม่ใช่ full team นะแต่ว่ามันก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าเราชื่นชอบมันตั้งแต่ออนไลน์สามไงมันหล่อมันเท่นะ ก็ถ้าเกิดว่าติดมาคงจะฟินน่าดูแต่ถ้าเกิดว่าตีแตกเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ๊งแน่นอน <laughs> ไอ้คลิปที่เปิดเปิดมาที่แบบทุกคนบอกว่าดวงดีเนี่ยทุกคนจะได้เห็นเลยว่ามันมันดีจริงหรือเปล่าเมื่อตอนเอามาตีบวกเนี่ยแหละนะ เอาละจังหวะนี้ลากมายิงซ้ายโอ้โหติดอย่างจังเลยว่ะ แล้วก็เมสซี่ rebound มาได้ให้ตอเรสยิงเลียดเลียดเสาแรกเข้าไปเฉยเลย จังหวะนี้ก็พลิกจ่ายให้กับชาบี้ จังหวะพลิกเนี่ยจะดูเก้งก้างนิดหนึ่งนะตัวมันใหญ่นะถ้าเทียบกับ ไอเอโต้เนี่ยเอโต้มันจะพลิกไวกว่านะมันจะแบบว่าพลิ้วกว่าว่างั้นในแบบพื้นที่แคบๆแล้วมานะพูดถึงเอโต้ก็มาเลยวิ่งมายาวๆแล้วมันจะโดนปิดแล้วจ่ายให้กับนีตอเรสดีกว่าปั่นขวาด้วยยังไงล่ะไม่ยิงซ้ายด้วยนะยิงขวา และมาจังหวะของโอเวอร์มาบ้างนี่เปิดมาแล้วโอ้โหได้โมงนะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เปิดโคตรดีนะโอมาผมนี่ ICON บวกห้าเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ว่าเอามารีวิวให้ดูแต่ไม่รู้ว่าจะว่างทำหรือเปล่า มันมันจะมีคนอยากดูไหมโอมาเนี่ย โอมาแต่มันเก่งมากนะเล่นปีกเล่นอะไรดีมากเลยจังหวะนี้ก็ลากมายิงซ้ายเนี่ยคมๆเลย เอาละมาดูจังหวะนี้กันดีกว่านี่โอ้โหเมสซี่จิ้มให้แบบสบายๆแล้วแตะบอลไปพื้นที่ว่างอย่างนี้ก็เรียบร้อยนะ การไปกับบอลการ control บอลนี่มันดีมากเลย แล้วก็สรุปกันนิดนึงครับสำหรับตอเรสนะสำหรับคะแนนความชอบนะผมก็เคยให้ไปที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ในช่วง patch เก่านะซึ่งมันโคตรโคตรจะ โอ พี แต่พอมา patch นี้เนี่ยอืมผมว่าสัก สักเก้าแล้วกันอืมเก้าเต็มสิบแบกได้แต่ก็ยังไม่สุดเท่าไหร่สงสัยต้องบวกห้า เอาละครับในที่สุดกุลลิตก็ขายออกครับ แล้วก็เตรียมอะไรมาเรียบร้อย หนึ่งร้อยสิบสอง ห้าตัวครับอันนี้ก็ซื้อสดดึงสดเลยนะไม่ได้บอกว่าซื้อมาตี เน้นแบบความสะดวกสบายความมักง่ายนะครับใช้เงินแก้ปัญหาแบบสไตล์คนขี้เกียจนะ ก็มาดูกันนะว่าจะดวงดีจริงหรือเปล่าตัวนี้นะและที่ตีเนี่ยเพราะว่าเป็นนักเตะสเปนด้วยแล้วก็เป็นตัวที่ชอบด้วยนะครับผมถึงแม้ไม่ใช่ตัวบาซ่านะ มาลุยเลยครับขอใช้สูตรหลอกเจมหนึ่งทีแล้วกันนะเพราะว่าสูตรนี้ก็ ใช้ตีบวกห้าบ่อยครับแล้วก็ติดบ่อยนะเป็นความเชื่อ มา ตื่นเต้นว่ะ หลอกไปหนึ่งทีครับผม ขอเป็น ฟีฟ่า ดอท คอม แล้วก็ป้ายฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะมันเป็นป้ายใหม่ของแพทนี้นะครับขอให้ติดเถอะนะ เพราะว่า หนึ่งถึงสี่เนี่ยมันรวดเดียวมาเลยไง ถ้ามันมาบวกห้าเลยมันจะฟินมากนะครับแต่ถ้ามันแตกเนี่ย โคตรจะเสียดายเงินเพราะว่า สองแสน เอ็ม เมื่อกี้เอาไปซื้ออะไรแสนหนึ่งแล้วแสนกว่านะ มา ป้ายใหม่สีน้ำเงิน งดงามบวกห้า บวกห้าไอ้ซัด มา ตอเลสมาเลยครับบวกห้าครับผม โอ้ ดวงดีจัดเลยเพราะว่าผมตีเพียงแค่ชุดเดียวนะครับอันนี้ชุดเดียวเลยนะ ก็มันติดตั้งแต่แบบหนึ่งถึงสี่รัวๆนะครับก็ถือว่า โอเคเลยสำหรับตอเรสนะครับผมได้ใช้แล้วนะไม่รู้จะเก่งกว่าเดิมมากหรือเปล่านะแต่ผมมองว่า ตอนที่บวกสี่เอโต้ back to back บวกห้าผมยังดูไวกว่าเลยนะครับขอเชยชม stat ใน full สเปนแล้วกันเนาะนี่อุ้ย ดูดิ วิ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด speed ต้น หนึ่งร้อยสามสิบสอง ครับ โคตรไว จบสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ พลังการยิงก็แดงนะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะ แต่ยิงไกลนี่ไม่แดง ยิงตำแหน่ง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า โคตรเวอร์เลย volley หนึ่งร้อยยี่สิบหก อ่ะ ยิงโค้งก็ดี แข็ง หนึ่งร้อยสิบสาม ความอึด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เออ วิ่งยาวๆนี่แบบสบายเลยนะ เป็นแบบว่าตัวที่วิ่งไหลไปได้ดี อุ้ย จะว่างั้นก็ไม่ได้นะ เพราะ speed ต้นเขาก็เร็วนะครับ แต่ตัวมันใหญ่ มันเลยดูอาจจะดูช้ากว่าเอโต้ละมั้ง นะฮะ เอาละสำหรับท้ายคลิปนะครับ ก็มีคอมเมนต์นะจากคลิปหลุยส์โซเลสนะครับ มาเยอะเลยนะ โดยเฉพาะคำถามเรื่องของการกดท่าแทรกซึมพื้นที่นะครับ หรือว่าทักษะเขาเรียกว่าทักษะแบบกดให้มันวิ่งอ่ะ กดยังไงให้มันวิ่งนะครับผม ผมก็จะมาบอกในคลิปนี้เลยนะว่า ข้อแรกเลยนะครับ คุณต้องมีโค้ดทักษะแทรกซึมพื้นที่ก่อนนะครับผม มันจะทำให้กองหน้าวิ่งง่ายเล่นง่ายนั่นเองในจังหวะสวนกลับในจังหวะแบบมีช่องอะไรอย่างงี้นะครับผม ซึ่งหน้าตาโค้ดแทรกซึมก็จะประมาณนี้นะ คุณสามารถที่จะ หาทักษะนี้ได้นะครับที่ระบบ Staff Code นะครับ ก็ต้องสุ่มเอานะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า ซึ่งมันก็ช่วยได้เยอะนะ แล้วถามว่าถ้าไม่มีโค้ดทักษะแทรกซึมมันจะกดได้ไหม มันกดได้นะครับ แต่มันจะไม่วิ่งแบบไม่วิ่งดีเท่าตัวที่มันมีไง เออ คือถ้าเราใส่ทักษะโค้ดเนี่ยมันจะเป็นการเสริมประสิทธิภาพในการกดแล้วมันจะไปเลยนะครับผมสำหรับวิธีการกดนะครับ ก็ไปดูที่ตั้งค่าปุ่มนะครับ มันเป็นปุ่มที่ชื่อว่าใช้ทักษะบุกนะครับผม ถ้าเป็นคีย์บอร์ดน่าจะเป็นปุ่ม Q นะครับผม ถ้าเป็นจอยก็เป็น แอล หนึ่ง สำหรับเวลาใช้งานนะครับ เมื่อนักเตะของคุณนะครับได้รับบอลนะก็หันหน้าไปตัวที่มี skill แทรกซึมนะครับ ก่อนที่จะกดปุ่ม Q หรือว่าปุ่มใช้ทักษะบุก หรือว่าปุ่ม แอล บี ที่ผมบอกนั่นแหละ เคาะไปหนึ่งครั้งครับ ให้มันขึ้นสัญลักษณ์โค้ดแทรกซึมนะ มันก็จะวิ่งไปเลยครับผม แล้วจากนั้นเราก็แทงหรือว่าส่งโยนอะไรก็ตามครับ ก็แล้วแต่เราจะทำเลยนะผม แต่ส่วนมากก็น่าจะแทงบอลนะ ไม่ก็แบบว่ายกบอลทะลุช่องโด่งนะครับ กดใช้ทักษะบุกบวกกับปุ่มผ่านบอลนั่นเองนะ มันก็จะเป็นการยกบอลนะครับแบบสวยๆให้กับกองหน้าสายวิ่งเนี่ยมันวิ่งไปรับบอลนั่นเอง นี่ครับ อย่างจังหวะนี้ครับ ชาบี้หันหน้าไปหาตอเรสครับ แล้วก็กดแทรกซึมไปหนึ่งทีครับ คือกดเคาะไปทีนึงนะ มันขึ้นสัญลักษณ์แล้วมันก็จะวิ่งนะครับผม เราสามารถที่จะกดให้ตอเรสวิ่งไปก่อนได้นะครับ คือต้องหาจังหวะแทงให้ไม่ให้ล้ำหน้าด้วยนะ เพราะบางทีเรากดแบบแทรกซึมไปแล้วเนี่ยมันวิ่งแบบเราจ่ายช้าเลยบางทีมันก็ล้ำหน้านะครับ อย่างจังหวะนี้ก็เนย์มาร์หันหน้าไปหาตอเรสแล้วกดไปหนึ่งทีครับ ก่อนที่จะหาจังหวะจ่ายให้มันแบบว่าเหลื่อมๆพอดีนะครับ มันก็จะค่อนข้างได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยครับ แล้วมันช่องเยอะด้วยนะ เอาไว้แบบว่าแทงทีเผลอนะครับผม นี่จังหวะนี้ก็นี่ครับ เอ ไอ หาช่องมันดีอยู่แล้วครับ มีแทรกซึมด้วยมันก็ใช้ง่ายกว่าเดิมนะ เล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลย เอาละสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่างงก็ inbox มาถามผมใน FANPAGE ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ สวัสดี บาย